สวัสดีครับ ผมจะบอกพวกคุณนะ ทุกอย่างการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันสมบูรณ์ทั้งหมดเลย นะฮะมันมีสติสมาธิและปัญญาของมันอยู่แล้ว แต่มันมีสิ่งหนึ่ง ก็คืออวิชชาตัณหาอุปาทาน จิตมโนวิญญาณการสืบต่อเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา นั่นแหละคือปัญหา มันมีตัวรู้อยู่อันนี้อยู่ที่กระทำอยู่ปฏิบัติ เพื่อจะไปนิพพาน ใช่ไหมล่ะ ผมบอกว่าผมไม่มีตัวนี้ แต่ผมมีสติสมาธิและปัญญาครบหมดเลย แล้วผมสว่างตรงนี้ แต่พวกคนบนโลกไปเนี่ยมันติดตัวนี้ มันมีตัวนี้กันอยู่ ตัวปฏิบัติธรรมตัวรู้ตัวองค์ธรรมตัวเข้าใจตัวไตรลักษณ์อะไรของพวกคุณนั่น แล้วก็ตัวฝึกสติฝึกสมาธิตัวปล่อยละวาง ตัวพิจารณาอย่างแยบคาย ตัวเข้าใจธรรมะตัวยึดมั่นถือมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในศีลห้า ในพระพุทธเจ้า นะฮะ ผมบอกว่าผมไม่มีตัวนี้ เพราะผมดับตัวนี้ตอนที่ผมหลง ผมรู้ว่าผมหลงตัวนี้ผมดับไปผมถึงสว่างทั้งหมดถึงรู้ว่า เรามีสติสมาธิและปัญญาอยู่แล้ว แต่ไอตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาหรืออวิชชาตัณหาอุปทานตัวนี้หรือมโนวิญญาณตัวนี้มันไม่เคยสงบมันไม่เคยหยุดแสวงหามันไม่เคยหยุดพอใจ มันพยายาม แทรกแซงทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะให้มันเที่ยงให้ตัวมันเที่ยง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นมนุษย์เนี่ยมันไม่เที่ยงโอเค จบข่าว